สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สี่ เดือนธันวาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วัน มีกลุ่มไลน์ให้ทุกท่านพูดคุยสอบถามด้วยครับ ห้องซิกอาจารย์พี่หมีนะครับ เป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวสาร แล้วก็มี ที พี มี เอส แอล มีการจำกัดความเสี่ยงที่ชัดเจนนะครับ เสริมไปทั้งความรู้ท่านใดสนใจแอดไลน์ด้านล่างนี้ ไอ ดี พี พี เอ โอ พี โอ ครับผม สัมมนา Forex นะครับกับ Things Market ที่จังหวัดหาดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ถึงนี้ในหัวข้อกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดทองคำ เอส แคป เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักลงทุนเรามาดูกันนิดหนึ่งดูเหมือนว่าตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับจะเริ่มมีพละกำลังกลับขึ้นมาหลักๆแล้วยังไม่ได้มีข่าวลบแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการ rebound ตามหลักของเทคนิคเฉยๆในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์และยูโรยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางเพียงเล็กน้อยด้วยความคาดหวังนะครับว่าวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Brexit มาแต่นักลงทุนครับตัวนี้เป็นเพียงแค่การคาดหวังนะเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีข่าวเกี่ยวกับสกุลเงินปอนด์หรือว่าผลลัพธ์ที่มันชัดเจนจริงๆเนี่ยตัวของปอนด์อาจจะมีการคลายกำลังก็ได้ครับทุกท่านหลังจากที่มีการปรับตัวแข็งค่าในช่วงของวันที่ผ่านมาในส่วนของตัวสกุลเงินแคนาดานะครับมีการคลายกำลังกันลงไปแล้วนะครับหลังจากในช่วงของคืนที่ผ่านมาก็แข็งค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เพราะได้รับแรงหนุนจากราคาน้ำมันนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นทำให้นะครับในส่วนของตัวแคนาดาเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาด้วยเหมือนกันเรามาดูในส่วนของตัวสาเหตุกันบ้างดีกว่าครับทาง โอเปก Plus เนี่ยได้มีมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นจุนว่าจะปรับลดในส่วนของตัวอัตราการผลิตลงอีกประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันครับนับตั้งแต่เดือนมกราคมในปีหน้าเป็นต้นไประดับเดิมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในปีหน้าจะทำให้มีน้ำมันดิบเนี่ยไหลเข้าสู่ตลาดโลกจาก โอเปก Plus นะครับเหลือประมาณ ห้าแสน บาร์เรลต่อวันครับทุกท่านตัวนี้ก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินดังกล่าวนะครับตัวของแคนาดาในส่วนของตัวตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับนักลงทุนเรามาดูสักนิดหนึ่งดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีการปรับตัวปิดบวกเพียง ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกเช่นเดียวกัน ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปรับตัวติดลบไปเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วนะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ตัวดาวโจนส์เนี่ยปิดบวกไปส่วนตัว NASDAQ ก็ปิดทำ new high นะครับได้รับแรงหนุนจากตัวเลขว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาครับที่ลดลงมากกว่าคาดรวมทั้งความหวังเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณมิชแมคคอนเนลกับนางแนนซี่เพโลซีนะครับได้ดูเหมือนจะตกลงกันได้นักจุดครับด้วยวงเงินประมาณ เก้า จุดศูนย์แปด แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับ อย่างไรก็ตามครับ ตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวนักลงทุนเนี่ยเกิดความวิตกกังวล หลังจากที่บริษัท Pfizer Incorporated นะครับประกาศลดเป้าหมายการจัดส่งวัคซีนต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปีนี้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยสาเหตุก็เกิดจากการที่ว่านะครับ raw material หรือว่าวัตถุดิบเนี่ยมันไปเขาเรียกว่ามันไม่ตามมาตรฐานครับนักลงทุนเขาก็เลยเนี่ยเหมือนจะผลิตได้น้อยกว่าที่คาดการไว้ ตัวข่าวดังกล่าวนะครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตัวหุ้นไฟเซอร์นะครับมีการปรับตัวลดลงทันทีเลย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่าน และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ฉุดตลาดลงมาเพียงเล็กน้อย เพราะถึงแม้ว่าอย่างไรก็ตามครับ ตัวของตลาดก็น่าจะยังได้ในส่วนของตัววัคซีนในในปีนี้ ถึงแม้ว่าอาจจะได้น้อยลงก็ตามนะฮะ เอาละครับนักลงทุนและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารช่วงเช้าครับ สวัสดีครับ